สวัสดีครับ ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับวันนี้สิพาพี่น้องมายามเบ็ดอีกแล้วครับนี่ ใส่เบ็ดไปเมื่อคืน โดนกันต่อครับข้างใน หมูอีกเหรอ เอาละได้รุ่นนี้แล้วครับพี่น้อง โอ้ หมูจุกคู่เลยครับพี่น้องเอ้ย
ขี่หมูอยู่
เออ โอ้นี่กินดีเถอะวะ อยู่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  สองตัวยังอยู่ตัวนี้ก็ต้องอยู่ อยู่ดอกก็สิตายวะ คิดว่านะ ตอนเข้าเดี๋ยวก็ตายแล้ว ให้พันไหม เอาผลงานมาเบิ่งครับ มาขึ้นทางขางเนาะมันมาขึ้นทางนี้เนาะ
ไปรอบ
โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง
ยามสามเที่ย
อีกสามตัวเลยวะ
สามตัว
ใส่แล้วไล่กลับไหมครับ ไล่ไปไล่ ออกได้ว่าเดี๋ยวออกได้อยุ่ปนเลย นี่ครับ สุดยอดสุดยอด
ไม่ยามสวยปลาตายแล้ว
ต้มปลาไหลแล้วห้อง สามตัวแล้ว ตื่นสวยครับวันนี้เจ็ดโมง <laughs> หลังนี้ว่าถือครับ โอ้ ท่านไม่ได้ ปลาตองมาตัวหนึ่งครับนี่ เรื่องเอ้ย นะครับตัวที่สองแล้วครับ เป็นปลาตอง งัดเลยงัดเลย ดึงเลย กดเลย โอเคสองตัว <coughs> รุ่นนี้ครับรุ่นอีก
อ้าวเบ็ดเสียบ่
เอ้าเบ็ดหาย เอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย จังละบาดนี่อยู่เด้ออยู่เด้อ
โอ้ถอนไปเลยบ่เห็น
ฮะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พี่มันดึง
ปาดดึงโค้งมาพี่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวอยู่บ่
ดึงดูอยู่บ่ เอาอยู่ต้นนี่
อยู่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  อะไร ปลาอย่างวะอยู่อยู่อยู่
โอ้คันเบ็ดหักเลย อืมคันเบ็ดหักเลยบาดพี่น้อง
ปลาอย่างวะ โอ้คือ คือหลังมาไกลแท้ตัวน้อยหนึ่งไหม ฮะ
โอ้
โอ้
ดึงจนคันเบ็ดหัก
โอ้ยตัว เอาละครับ ดึงจนเบ็ดโกงแม่ป้าตัวหน่อยคืออนุภาพลายแรงของปลานี่ไหม
ป่าใหญ่สวดดึงมันมาวะเนี่ย
ฮะ
จนว่าปาดนี่ขาดครับ
ยังวะ
ป่าใหญ่ดึงมา ป่าใหญ่คาบอีกเที่ยนึง
ปลาใหญ่ขาบอีกครับปลาใหญ่ถอย โอ้ ดึงจนเบ็ดโค้งกงลงไหม
จนหักแล้ว
หักเลยเดี๋ยว
เออ
<laughs> อ่ะครับหลังต่อไปครับ รุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นไง ทำงานบ่ ว่างครับหลังนี้ว่างบ่ถือ นะครับมารุ่นกบอีกทีครับ นี่ใส่เบ็ดกบไว้ถือวะ โอ้จังครับถือแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยเห็นกบบ่ได้ละ นี่ครับ โอ้ มานี่แล้วมาแล้วไม่ติดตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะจนปวดออกเนาะ
อืม
นี่ครับ อืม
อืม
เอาละครับ มาแล้วมาแล้ว
พอได้พันเจ็ดแล้ว
หกแล้วครับสั่งนี่สั่งเดียวหกตัวครับ เจ็ดแปดเก้า จะเอาไปมันนั่นอีก หักอีทีได้ครับสั่งนี่เก้าตัวแล้วครับ เฮ้ <coughs> จิมรวมมันหักหรอ ทำมูล นะครับไปรุ่นข้างในกันอู้ส่งผู้ใดเนี่ย คือว่า เฮ้ย
ดึงอยู่ดึงอยู่
ครับพี่น้อง
อู้หัวปลาน่ะ
โอ้ โห
ไงดึงเอาหน่อยดึงเอาหน่อย เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้มันตายอยู่
อยู่วะ อืด
จูจูจู
ไงเลยครับพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดึงแบบกล้องแล้ว
ตายปะ โอ้ตายจ้อย
โอ้ ติดตัวมาขึ้นนะ
โอ้ครับ บิ๊กบอสเลยครับนี่โอ้ทำงานแล้วครับ โอ้เอาปลดเลย
โอ้ไม่ยอมสวย
อืม มันขึ้นหมดแล้วนอนเนาะ ตัวจนเลี้ยงไหม โอ้ครับกำบงหุ่มเลยครับพี่น้องมึง เอาละ สีนี่แม่ ครับ อ่าเต็มเต็มไปเลยครับนี่ ตื่นเบิดหามเอ้ย โอ้ครับมาเบื้องหลังนี่พี่น้องเอ้ย หมูจูคู่เลยครับ เอาละลุ้นกันครับอันนี้อยู่ปะ หมูมันน่าน่าจะอยู่นะปลาปลาพวกนี้มัน โอ้ต้องลงไปเบื้องแล้วละ
น้ำ
เอาให้พันไม้ลงไปเบื้องครับ ถ้าปลาอยู่นี่ถือมันตายแป๊บเดียวครับปลาน้องนี่ ถ้ามาที่อยู่
เขาง่าไม่
เห็นป่ะพี่น้อง อยู่ปะ
ว้าถึงไปแล้ว
ครับพันไม้เศร้าหาดวงเบ็ดก่อนครับ ฮะ
อยู่อยู่บ่
<laughs> ตื่นกันเถอะ
น้ำเด้
เดี๋ยวเราจะถึงปลาโอ้ ตื่นน้ำมันดีไหม
โอ้บ่อยู่ติ
อยู่วะ
บัว
โอ้เสียดายเลยครับพี่น้อง
โอ้
ดึงเม็ดหมูจูกูไหม
บัวมันตื่นป่าตื่นน้ำเศร้ากำถึงง่าน้ำ
ครับไปกันต่อครับโอเคครับคลิปนี้ก็ คลิปยามเบ็ดก็จบสำนี้แล้วครับเด้อนี่ผลงานของกรอบซอครับนี่ เห็นไหมพี่น้องเลย นี่ ขอใหญ่กับปลาไหลครับ เบื้องแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อเลี้ยงนี่เลยครับเด้อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปฝากไปแนะนำเลยครับเด้อสวัสดีครับ